ครับ สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่าน ครับที่เคารพครับ ช่วงเว้น แดดร้อนแห้งครับแห้งแล้งหลายพี่น้องปองไป เหี่ยวแห้งเบิดทุกสิ่งทุกอย่างครับ เวลากลางเว้นแห้งบ่เป็นตะเบิงครับพี่น้อง ช่วง4 โมง 5 โมง หาบ่ายช่วงบ่ายนี่ พืชผักเฮาก็ขนาดอยู่ในฮ่มก็ยัง อยากสู้แสงบ่ใครได้อยู่ครับ ฟ้าฝนชลทานก็ แห้งแล้งเสียเหลือเกินครับพี่น้อง เฮาก็ หาวิธี หล่อเลี้ยงเขาไปครับในการดูแลเขาน้ำให้เขา เฮ็ดฮ่มให้เขาเพื่อเขาบ่ได้สู้กับแสงแดดร้อนแห้งเกินไป ครับ ขอบคุณพี่น้อง ที่คอมเมนต์หรือถามไถ่เข้ามาครับ ถือว่าให้กำลังใจ ดีมากครับ ขอบคุณหลายๆครับ เพื่อนฝูง มีพันธุ์ผัก หลายอันหลายอย่าง เพิ่นก็สอบถามเข้ามาครับ ได้แนะนำบอก ด้วยความ กระจ่างครับ เฮาก็เพิ่นก็ ทางแม่บ้านเพิ่นก็ได้เฮ็ด พยายามเพิ่นก็ใจเอาครับ ใจสู้ สู้ กับสภาพสิ่งแวดล้อม เพราะว่าหน้านี้ช่วงนี้ก็อากาศ เผาไหม้ฮ้อนแฮงครับ เบิ่งเอาพี่น้องเพื่อนฝูง เฮาก็เฮ็ดไปด้วย ใจครับ เฮาก็เฮ็ดไปด้วยใจ เรื่องอุปสรรคต่างๆ เฮาก็ สู้ผ่านมาหลายแล้วครับ เฮาก็เป็นเรื่องธรรมดาพี่น้อง นี่ครับก็เป็น พริกก็หลายสายพันธุ์ครับ ก็เอาไว้ขยายพันธุ์ต่อไป สำหรับผักหอมนี่ก็ขาดตลาดครับ ขาดตลาด เดี๋ยวนี้ ก็รู้สึกว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ทัน เพราะว่าผักหอมนี่ ค่าตัวเขาแพงครับช่วงนี้ ค่าตัวเขาแพง เป็น ผักพืชหลักแล้วครับ ที่ จำเป็นต้องใช้ในครัวเรือน คือหอมครับ คือผักหอมเฮานี่แหละ เพราะว่า เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่า บ่ทันลูกค้าพี่น้อง เฮาก็ พยายามครับ พยายาม ก็เพราะมันก็ฟ้าวบ่ได้แล้วพี่น้อง แค่ไปตามกาลเวลา ของพืชผักทุกสิ่งทุกอย่างก็ไปตามกาลเวลาครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดา เฮาเฮ็ดบ่ทัน ใหญ่บ่ทัน ว่าง่ายคือใหญ่บ่ทันครับพี่น้อง นี่ก็รอจักหน่อยครับ ก็นำจำหน่าย นำจำหน่ายลูกค้า นี่เพิ่นเอิ้นบักเขือคางกบ เขือคางกบว่าซั่น นี่ก็เป็นสลัด สลัดนี่ก็มีหลายสายพันธุ์ครับ แตงบักถั่วพริกมีเบิดครับ มันก็ ว่า สำหรับสลัดนี่ก็ รู้สึกว่างามมืองามเว้นครับพี่น้อง แม่บ้านเพิ่นเก่าใจใส่เป็นดูแลเป็นพิเศษครับเพิ่นก็ใส่ความพยายามของเพิ่นวิชาของเพิ่น ความรู้ของเพิ่นที่มีมา ที่จากความ ภาคเพียรของเพิ่นล่ะครับ แม่บ้านเพิ่นก็ ขยันครับเพิ่นขยัน เพิ่นขยันและอดทน อันนี้เพิ่น ก็บ่แม่นว่าชมครับเว้าตามความเป็นจริง เพิ่น เป็นคนสู้ชีวิตครับ ตื่นขึ้นเพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นหน้าที่ของเพิ่นความรู้ที่เพิ่นฝึกฝนมา วิชาการที่เพิ่นได้เฮ็ดได้ปฏิบัติ ล้วนแล้วเต็มเปี่ยมครับพี่น้อง อันใด ที่ผิดที่ถูกลองผิดลองถูกก็ลองมาหมดแล้ว มันก็เกิดความรู้เกิดสาระเกิดวิชาการพี่น้อง เพิ่นก็สามารถเป็น วิชาการให้ความรู้แก่ รุ่นต่อรุ่นต่อลูกหลาน หรือพี่น้องป้องไป ครับทุกท่านทุกที่ทุกทาง ทุกคนก็เฮ็ดได้จริงครับแต่ว่าการเฮ็ดการทำเป็นภาคปฏิบัติ ก็สิมีพิเศษ หลายครับพิเศษหลาย การเรียนรู้ การศึกษาการเฮ็ดการทำครับภาคปฏิบัติของเพิ่น เพิ่นก็มีวิธีเฮ็ดวิธีแก้ของเพิ่นเวลาพืชผัก เพิ่น มี แบบว่าเอาง่ายๆก็คือการดูแลรักษาแหละครับ การดูแลรักษาของเพิ่น อันนี้เพิ่นบ่ได้ใส่สารเคมีครับการันตีเลยว่าเพิ่นบ่ได้ใส่สารเคมีครับใส่น้ำหมัก ชีวภาพ หรือว่าฮอร์โมน ที่เฮาเอาหมัก พืชไม้เป็นต้นกล้วยเป็น หมากไม้หมากไร ในสวน หรือ วัชพืชต่างๆที่เฮาเอามาหมักแล้วก็เฮาก็ เอามาฉีดพ่น รักษา ให้เขาเหล่านี้ครับ ให้เขาเหล่านี้ เป็นอาหาร วิตามินเกรด E ครับ เกรด E เกรด A ครับเอามา ฉีดพ่น ผักต้นอ่อนต้นแก่ กำลังเจริญเติบโตนี่ยิ่งดีครับ เพราะว่าการขับไล่ <coughs> แมลงอีก ก็มีวิธีการ ของเฮา ยังบ่ได้แนะนำพี่น้องเพื่อนฝูง ครับเก็บความรู้มีอยู่ ต่อไปครับ ก็ได้นำ บอกต่อพี่น้องเพื่อนฝูง ครับลักษณะ คนปลูก ผัก ไฮโด ทุกท่านบางก็อาจสิฮู้ครับ เพิ่นก็สิเบิ่ง วิชาการก็สิเบิ่งหลายคลิปที่ท่าน ฮู้เห็นทาง YouTube วิธีการก็คือเฮ็ดแบบนี้แหละครับเพิ่นก็สิมีน้ำ ใน กระถางโฟม เพิ่นก็สิมีส่วนของเพิ่น การ ดูแลรักษาเพิ่นใส่หยังใน วิธีการ ปรับปรุงแต่ง มีฮอร์โมนมีอะไรเพิ่นก็ได้นำเสนอคู่มือครับแม่บ้าน ช่อง YouTube ฟาร์มฮักผัก ฟาร์มฮัก ผักสวนครัว ติดตามช่อง ทางช่องทางของ YouTube ช่อง YouTube ให้เพิ่นนะครับพี่น้องป้องปายเพื่อนฝูง ชื่อช่องเพิ่นก็ ฟาร์มฮักผักสวนครัว แม่ลำไพเหล่าจันอันฝากพี่ฝากน้องนะครับ ฝากพี่ฝากน้องนะ แม่บ้านเพิ่นก็ได้นำ เสนอทุกเวลาครับแปะทุกเวลาพอเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นเฮ็ดในโฮม เพิ่นเฮ็ดงานในโฮมครับพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดน้ำผักน้ำใจแก้วของเพิ่นนี่แหละครับ เพิ่นก็สิเฮ็ด ผัก สวนครัวรั้วกินได้ของเพิ่นเพิ่นก็จะเฮ็ดใส่กระถางขยายเพาะพันธุ์ พืชต่างๆเมล็ดผักต่างๆที่แปลกแนวเพิ่นก็ได้ สรรหาครับ เพื่อนำสมัย นำยุคนำสมัยให้พี่น้องเฮา ได้ลองกินลองรับประทานเบิ่งครับไกลๆ ผู้ใดต้องการ อันนี้ก็รีวิวให้พี่น้องเบิ่งครับอัปเดต ให้พี่น้องเบิ่ง ไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าการเฮ็ดการทำของเพิ่นบ่ได้อยู่คงที่ครับเพิ่นปรับปรุงพัฒนาเปลี่ยนแปลง หมุนเวียนเปลี่ยนไป ให้เข้ากับสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมครับช่วงนี้มันร้อน ร้อนแห้ง อากาศอบอ้าว พืชผักจังได๋สิอยู่รอดจังได๋เพิ่นสิเอารักษาเขาได้ อันนี้ก็ถามเพิ่นครับสอบถามเพิ่นเบิ่งผู้แม่บ้านเพิ่นชำนาญ ด้านนี้ครับเพิ่นเป็น ว่าง่ายก็ วิชาการของเพิ่น ให้ความรู้รุ่นต่อรุ่นได้ครับ รุ่นต่อรุ่นได้เพิ่นก็เป็น วิทยากรผู้หนึ่งที่มีความรู้เต็มเปี่ยม ครับ ไปแต่ละงานค่าตัวเพิ่นชั่วโมงละพันพี่น้อง ค่าตัวเพิ่นก็บ่หลายหรอกครับชั่วโมงละพันก็ถือว่าเขาก็ให้แค่ 2-3 ชั่วโมงเกินนั้นเขาก็ย่านเบิดก็เขาก็ย่านจ่ายหลาย เพราะว่าเฮาไปนี่เฮาก็เว้าแบบมีหลักการมีเหตุมีผลมีเชิงวิชาการการเรียนรู้ว่ามันมีเชิงวิชาการครับเฮามี ประสบการณ์ในการเฮ็ดการทำพี่น้องเพิ่นก็ สามารถแนะนำบอกต่อนำชุมชนหรือเวลาไปการไปงานการเกษตร มีจัดการจัดงานอยู่ไส เพิ่นก็มีการ มาเรียนเชิญให้ไปการไปงานเพิ่นก็เป็นให้ เป็นพิธีกร สามารถ แนะนำ บอกให้พี่ให้น้องพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่าน ทุกชมรมทุกหน่วยงานเพิ่นก็ได้ ติดต่อสอบถามเข้ามาครับเพราะว่าเฮาก็อยู่นี่ก็บ่มันเว้าเก่ง ครับบ่มันเว้าเก่งเขียนอ่าน เขียนหนังสือบ่ครับคือเว้าไปตามความเป็นจริงการเว้าการจา บางท่านก็ว่าเอ้า คือมีเว้าคือคนมีประสบการณ์ การที่จริงแล้วเฮาก็เว้าไปตามที่เฮาเฮ็ดเฮาทำครับ เป็นภาคปฏิบัติของเฮาเฮาก็สามารถแนะนำบอกต่อ อันนี้เป็นเรื่องจริงครับที่เฮาเฮ็ด ช่อง YouTube ช่องของผมนี่ช่องคนรักเกษตร ครับสวนพิรมไพรนี่ผมเฮ็ดขึ้นมาบ่มันเฮ็ดขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงครับผมเฮ็ดขึ้นมาเพื่อให้พี่น้อง ได้สาระน่ารู้และความรู้ ที่เฮานำเสนอ ให้พี่ให้น้องนี่เป็นความจริงครับเป็นความจริง ผู้ใด เบิ่งผู้ใดเข้ามาเยี่ยมชมก็เบิ่งครับพยายามเบิ่งพยายามศึกษาเฮาให้ความรู้เบิดใส่เบิดพุงครับก็สิค่อยให้ไปเรื่อยๆมีหยังก็ถามกันเข้ามาครับถามไถ่กันเข้ามา วิธีแก้ปลูกผัก เป็นจังไดเอาลงกระถางปรุงดิน ผู้ทนผู้ลางท่านก็ว่าเอาปรุงดินก็บ่แตกต่างกันคือจัง คือปรุงดินเราปลูกแล้วคือเปื่อย พืชผักคือเปื่อยอย่างที่ครับนี่แหละคือเหตุผลครับเหตุผล หรือ การรู้บ่คือกันครับ การรู้บ่คือกันเพราะว่าเฮาเฮ็ดแบบ มีพื้นฐานพี่น้องเพิ่นเฮ็ดแบบมีพื้นฐานเฮ็ดแบบมีหลักการเพราะว่าเพิ่นปรุงดินเพิ่นก็มีอัตราส่วนของเพิ่น ระหว่างดินกับฝุ่นระหว่างดินกับแกลบ เพิ่นก็ปรุงให้ได้อัตราส่วนของเพิ่นคันเฮา ใส่ฝุ่นหลายก็เกิดความเค็ม เปื่อยตายครับพี่น้องจะเหลือแกะบ่เหลือ เพราะว่า นี่แหละครับเพิ่นว่า บ่ทอผู้เรียนรู้บ่ทอผู้ลองผิดลองถูก ครับเกิดเป็นความรู้ ได้มาบอกต่อบอกเราพี่น้องป้องไปก็สอบถามเพิ่นเบิ่งครับว่าเพิ่นเฮ็ดจังได เพิ่นเฮ็ดจังไดก็สอบถามเพิ่นเบิ่ง เพิ่นมีช่อง YouTube ของเพิ่นอยู่ ช่องฟาร์มฮักผักสวนครัว ช่อง YouTube ของเพิ่น ของคุณแม่ลำไพเรายันอันครับแม่บ้านเพิ่นก็ เพิ่นเชี่ยวชาญด้านนี้ครับพืชผักนี่แม่นของเพิ่นละ พืชผักแม่นของเพิ่น เพิ่นสามารถเฮ็ดได้ ผู้ลางคนก็ว่าโอ้ยไผก็ปลูกได้ดอกผัก มันแม่นครับการเว้าการจานี่เว้าง่ายแต่ว่าการปฏิบัตินี่ มันก็ได้เป็นบางคนบางท่าน อันนี้ครับเพิ่นเฮ็ดมาตลอดครับเพิ่นเฮ็ดตลอดปีตลอดฤดูกาล ส่วนมากคนปลูกผักนี่สิเน้นปลูกแต่ยามหนาวยามหนาวนี่รักษาง่ายปลูกง่ายครับ ปลูกไว้จั่งใดก็ได้กินครับ แต่ว่ายามนี้ วิดหนาวมานี่ บ่มีครับบ่มีปลูกผักได้กินก็ยาก ปลูกผักได้กินก็ยากตามท้องตลาดเพิ่นได้มาค้ามาขายก็ล้วนแล้วแต่ผู้เพิ่นเก่งครับเพิ่นมีประสบการณ์ที่ปลูกผัก มาได้ขายส่งร้านค้าส่ง นำตลาดชุมชน ลงทั้งภาคเหนือภาคใต้ ถือว่าพวกท่านเหล่านั้นมีแต่ประสบการณ์ทั้งนั้นล้วนๆครับ บ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดแบบ บ่รู้ อวดรู้บ่รู้อวดเห็นครับพี่น้องเฮาต้องฟังเหตุผลผู้อื่นเหตุผลที่ เฮาบอกเราไปเฮาหวังดีเพิ่นก็เจตนาดีอยากให้ความรู้แต่พี่แก่น้องเป็นข้อคิดแนวทาง ครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งแล้วก็ คิดครับแยกแยะอันใด ผิดอันใดถูกก็ขอโทษขออภัยการเว้าการจาครับ ก็เว้าไปแบบ ง่ายๆเพราะว่าผมเว้าแบบตรงไปตรงมา ครับ ถามเพิ่นครับถามเข้ามาได้เลยครับถามผมก็ได้ครับว่ามีหยังแหน่เพิ่นทำไว้ในกระถาง มีหยังแหน่ พี่น้องก็คอมเมนต์ใต้คลิป สอบถามเข้ามาครับ แปลกแหวกแนวอีหลีครับอยู่นี่ ต้องการอยากได้ก็ โทรเข้ามาต้องการ อยากเห็น ก็เข้ามาเยี่ยมชมครับหาประสบการณ์ การหาประสบการณ์ การเรียนรู้ ศึกษาเบิ่งครับ สำหรับผู้ใจมักครับผู้ใจมัก เพราะว่าผู้ใจมักนี่ย่อมสรรหา ผู้บ่ใจบ่มักเกินนี่ก็ บ่เป็นเรื่องปกติของบุคคล ครับพี่น้องวังไป ก็นำเสนอให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับให้เบิ่งไปเรื่อยๆเพราะว่าบางมือกลางเว้นก็ หาลางมือเพิ่นก็มีลูกค้ามา เอากับหัวกับสวน มันก็เฮ็ดบ่ทัน เฮ็ดบ่ทันใหญ่บ่ทันว่าง่ายๆครับใหญ่บ่ทัน เฮาก็ พยายามเฮ็ดไป ก็นับมือนับเว้นนับปีนับเดือนครับนับเวลาของพืชผักพืชไม้ ครับสีสันสดสวยครับ เขือเพิ่น มันก็สีสันสดสวย เพิ่นเอิ้นบักเขียเปาะบักเขียข้างกบครับพี่น้อง ครับ ก็เหลือไปส่วนก็เหลืออยู่ส่วนหนึ่งครับซุ่มงามๆแล้วพ่อ ก็สิได้กินน้อยแล้วพี่น้องก็สิได้กินมากแล้วผมเอ้ยซุ่มนี่เพราะว่าเฮาเพิ่นก็ เฮาก็ไปดูแลรักษาเอาครับสั่งจองเข้ามาครับ3กระถางร้อย อยู่ไกลพร้อมส่งอยู่ไกลพร้อมส่ง ขาทางอยู่ไกลก็คือออกค่าส่งเองครับ ออกค่าส่งเอง ออกเองครับออกเองครับท่านใดอยู่ไกล อยู่ไกลสถานที่เขตนี้ ผมนำส่งได้ครับ เดี๋ยวค่าส่ง แหน่เล็กน้อย ถ้าผมไปส่งก็มีค่าส่งบวกเพิ่มครับบอกตรงๆครับพี่น้อง บวกเพิ่มเป็นค่าน้ำมันละครับบอกกันตรงๆอยู่ไกลก็พี่น้องกว้างไปก็ ขอค่าส่งเองครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง ครับมีอะไรก็ แนะนำบอกต่อพี่น้อง ต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ